สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องครัวไทยหวานระรื่นจะมาสาธิตการปั่น ส้มหาวมะนาวโห่นะคะ วิธีทำนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ ใส่น้ำ ที่ต้มสุกแล้วนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ น้ำตาลทรายที่เคี่ยวแล้วนะคะ สองช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่ส้มหาวมะนาวโห่นะคะ ที่แกะเม็ดแล้วนะคะ ที่สุกนะคะ ยี่สิบลูกค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่แกะแล้วไม่มีเม็ดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งหนึ่งช็อตค่ะ ใส่ลงไปนะเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปั่นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่ลงไปในแก้วเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำปั่น ส้มหาวมะนาวโห่เพื่อสุขภาพนะคะ หวานน้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มีลักษณะแบบนี้นะคะ ส้มหาวมะนาวโห่เพื่อสุขภาพค่ะเป็นน้ำปั่นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ครัวไทยหวานระรื่น ขอให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อได้ทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ